มาฮอด อำเภอโพธารามครับ จากอำเภอบ้านโป่งมาถึงโพธารามประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าโล ค่ายมังกรอันนี้สัญลักษณ์โพธารามเลยมังกร ผลไม้กับ เสือหมอบคาเซ่ฮายาเตะ ก็คือเป็นที่เททองรอพระ โอ้ วัดเมือง เททองรอพระ ยิ่งใหญ่ อยู่ริมน้ำแม่กลอง ไปต่อครับ ริมแม่น้ำแม่กลองเดินทางต่อราชบุรี